ภัยร้ายแห่งโรคระบาดได้กัดกินสังคมไทยมาอย่างยาวนานตั้งแต่อดีต ในอดีต ชาวไทยเรียกโรคระบาดที่ฆ่าชีวิตผู้คนจำนวนมากว่า โรคห่า คำนี้ไม่ใช่เพียงคำด่า แต่สะท้อนถึงความหวาดกลัวต่อสิ่งลี้ลับที่มองไม่เห็น และนำความตายมาสู่ผู้คนอย่างรวดเร็ว ถึงขั้นมีศพจำนวนมากที่กองรวมกันปล่อยให้แร้งจิกกิน ศพลอยเกลื่อนแม่น้ำเจ้าพระยา จากปีศาจร้ายสู่เชื้อโรค วิวัฒนาการทางการแพทย์กับรับมือโรคห่า ยุคแรก เมื่อห่าคือพิษจากปีศาจและความเชื่อ ในสมัยโบราณ ความเชื่อเรื่องโรคห่าผูกติดอยู่กับอำนาจของปีศาจร้ายที่เกรี้ยวกราด หรือเกิดจากการทำของเข้า เมื่อครั้งการระบาดครั้งร้ายแรงที่สุดในสมัยรัชกาลที่ 2 ในปี พ.ศ. 2363 หรือที่เรียกว่า ปีมะโรงห่าลง ผู้คนล้มตายราว 30,000 คน ภายในเวลาเพียง2 สัปดาห์ ศพผู้เสียชีวิตเกลื่อนกลาดไปทั่วทุกหนแห่ง ทั้งกองรวมกันเหมือนฟืน และลอยอยู่ตามแม่น้ำลำคลอง พระสงฆ์ต้องหนีออกจากวัด และถนนหนทางก็ไร้ผู้คน ด้วยความไม่รู้สาเหตุที่แท้จริงของการเกิดโรค ผู้คนในยุคนั้นเชื่อว่าโรคห่าเกิดจากภูตผีโกรธแค้น รัชกาลที่ 2 จึงโปรดให้จัดพระราชพิธีอาพาธพินาศ ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท พิธีนี้มีการยิงปืนใหญ่รอบพระนครตลอดคืน อัญเชิญพระแก้วมรกตและพระบรมสารีริกธาตุออกแห่รอบพระนคร พร้อมพระภิกษุโปรยพระพุทธมนต์และทรายเสกทั้งทางบกและทางน้ำ นอกจากนี้ยังมีการออกประกาศให้ประชาชนรักษาศีลและอยู่แต่ในบ้านเพื่อลดการแพร่เชื้อ อย่างไรก็ตาม พิธีนี้กลับไม่ได้ทำให้โรคระบาดหายไปแต่อย่างใด ผู้คนและพระภิกษุที่เข้าร่วมพิธีบางคนก็ล้มตายกลางทาง ชาวบ้านบางส่วนเชื่อว่าผีห่านั้นมีกำลังแกร่งกล้ากว่าพิธีนี้ ด้วยเหตุนี้การจัดพระราชพิธีนี้จึงถูกยกเลิกอย่างถาวรในการระบาดครั้งต่อไป กรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงอธิบายว่าอหิวาตโรคครั้งนี้ร้ายแรงที่สุดเท่าที่คนสมัยนั้นจำได้ ไม่เคยมีครั้งใดที่มีผู้คนล้มตายมากอย่างครั้งนี้ สภาพบ้านเมืองก็เต็มไปด้วยศพ ตั้งแต่ในวัดไปจนถึงแม่น้ำลำคลอง ชาวบ้านหนีออกจากบ้าน กลายเป็นเมืองร้าง ไม่มีผู้คน ดังในพงศาวดาร ความว่า คนตายทั้งชายทั้งหญิง ศพที่เอาไปทิ้งไว้ในป่าช้า และศาลาดินในวัดสระเกศ วัดบางลำพู วัดบพิตรพิมุข วัดประทุมคงคา และวัดอื่นๆ กลายกันเหมือนกองฟืน ที่เผาเสียก็มากกว่ามาก ถึงมีศพลอยในแม่น้ำลำคลองเกลื่อนกลาดไปทุกแห่ง จนพระสงฆ์ก็หนีออกจากวัด คฤหัสถ์ก็หนีออกจากบ้าน ถนนหนทางก็ไม่มีคนเดิน ตลาดก็ไม่ได้ออกซื้อขายกัน ต่างคนต่างกินแต่ปลาแห้งพลิกกับเกลือเท่านั้น น้ำในแม่น้ำก็กินไม่ได้ ด้วยอาเกียนไปด้วยทรากศพ ตำนานแร้งวัดสระเกศ ในช่วงที่โรคห่าระบาดหนัก ศพผู้เสียชีวิตมีจำนวนมากจนไม่สามารถเผาหรือจัดการได้ทัน วัดสระเกศซึ่งตั้งอยู่นอกเขตกำแพงเมือง ใกล้กับประตูผี เส้นทางเดียวเพื่อขนศพออกจากเมืองไปเผานอกเมือง จึงกลายเป็นสถานที่ที่ศพถูกนำมาทิ้งกองไว้เป็นจำนวนมาก ฝูงแร้งจำนวนนับพันตัวจึงแห่กันมารุมถึงซากศพเหล่านั้นอย่างน่าสยดสยอง ภาพเหตุการณ์อันน่ากลัวนี้เองที่กลายเป็นที่มาของวลีติดปาก แร้งวัดสระเกศ ซึ่งพระในวัดสระเกศทำพิธีอุทิศส่วนกุศลให้ศพไม่มีญาติ บางวันมีมากกว่า 500 ศพต่อวัน แร้งแม้จะเป็นนกนักล่า แต่มีบทบาทสำคัญเสมือนเทศบาลประจำผืนป่า หรือกองควบคุมโรคในธรรมชาติ พวกมันกินเนื้อจากซากสัตว์ ช่วยรักษาความสะอาด และกรดเกลือในกระเพาะอาหารยังช่วยลดการแพร่กระจายของโรคระบาดในสัตว์ป่า มีบันทึกฝรั่งระบุว่า สัปเหร่อใช้มีดผ่าร่างเพื่อให้แร้งจิกง่ายขึ้น การมีแร้งจำนวนมากจึงเป็นตัวชี้วัดความอุดมสมบูรณ์ของป่า น่าเสียดายที่ปัจจุบันแร้งประจำถิ่นของไทยทั้ง 3 ชนิดได้สูญพันธุ์ไปจากธรรมชาติแล้ว การพลิกผันในสมัยรัชกาลที่ 5 การแพทย์ตะวันตกและการสาธารณสุข โรคห่ายังคงระบาดต่อเนื่องมาในสมัยรัชกาลที่ 3 และ 4 แต่การรับมือโรคระบาดในสมัยรัชกาลที่ 5 ได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง พระองค์ไม่ทรงเชื่อในพิธีกรรมไล่ผีอีกต่อไป แต่ทรงมีพระราชวินิจฉัยว่า โรคไม่ได้เกิดจากผี แต่เกิดจากดินฟ้าอากาศและความประพฤติในการอยู่อาศัยของมนุษย์ รัชกาลที่ 5 ทรงนำหลักวิชาการและการแพทย์สมัยใหม่จากตะวันตกเข้ามาใช้ในการแก้ไขปัญหา มาตรการที่สำคัญคือ การจัดตั้งกรมสุขาภิบาลในปีพ.ศ. 2440 การจัดทำระบบน้ำประปาสะอาดให้ประชาชนใช้เมื่อปีพ.ศ. 2440 เพื่อลดการบริโภคน้ำจากแม่น้ำลำคลองที่มีเชื้อโรคปนเปื้อน การจัดตั้งโรงพยาบาล เช่น โรงพยาบาลศิริราชในปีพ.ศ. 2319 การแจกจ่ายยารักษาโรค การรณรงค์เรื่องสุขอนามัยส่วนบุคคล เช่น การกินอาหารที่ปรุงสุก การถ่ายอุจจาระให้ถูกสุขลักษณะ และการกำจัดพาหะของโรค ด้วยมาตรการเหล่านี้ การระบาดของโรคห่าจึงมีความรุนแรงลดลง ตั้งแต่ทศวรรษ 2440 เป็นต้นมา ชาวสยามก็เลิกเรียกว่าโรคห่า แต่หันมาเรียกด้วยชื่อเฉพาะของเชื้อโรค เช่น อหิวาตกโรค ทรพิษ หรือกาฬโรคแทน การเปลี่ยนแปลงความรู้ทางการแพทย์นี้ สะท้อนบทบาทของรัฐจากไม่สนใจใยดีพลเมือง มาเป็นรัฐเวชกรรมที่ควบคุมดูแลสุขภาพของประชาชน โรคระบาดในปัจจุบันบทเรียนจากอดีต ประเทศไทยพบผู้ป่วยอหิวาตกโรคครั้งสุดท้ายที่แพร่ระบาดอย่างกว้างขวางในปีพ.ศ. 2501 ถึง 2502 และได้ยกเลิกการรายงานโรคอหิวาตกโรคในปีพ.ศ.
2532 โดยเปลี่ยนชื่อเป็นโรคอุจจาระร่วงอย่างแรง หรืออหิวาตกโรคแทน โรคนี้เป็นโรคติดต่อทางอาหารและน้ำที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรียวิบริโอคอเลรา มีแมลงวันเป็นพาหะ ซึ่งเป็นโรคที่มีมาตั้งแต่ยุคโบราณ และยังคงพบได้ในบางพื้นที่ของโลกในปัจจุบัน แม้ว่าในหลายประเทศ โรคนี้จะถูกควบคุมได้ดีแล้ว แต่ในบางภูมิภาคที่การเข้าถึงน้ำสะอาดและสุขอนามัยยังไม่เพียงพอ โรคนี้ก็ยังคงเป็นปัญหาสำคัญ ซึ่งสมัยนั้นแหล่งน้ำที่ใช้ดื่มมาจาก 1. แม่น้ำลำคลอง เช่น แม่น้ำเจ้าพระยา และแม่น้ำสายต่างๆ เช่น แม่น้ำป่าสัก ลำคลองสายต่างๆ ถูกใช้เป็นแหล่งน้ำหลัก ชาวบ้านมักจะตักน้ำขึ้นมาใส่โอ่งเพื่อเก็บไว้ใช้ บางครั้งอาจปล่อยให้น้ำตกตะกอนก่อนกรอง 2. น้ำฝน เป็นแหล่งน้ำสะอาดสำคัญ โดยจะเก็บใส่โอ่งหรือตุ่มน้ำ นิยมใช้ในฤดูฝน เพราะน้ำจากแม่น้ำอาจปนเปื้อนจากดินตะกอน 3. บ่อหรือสระน้ำ มีการขุดบ่อน้ำหรือสระเก็บน้ำในวัง วัด หรือชุมชน น้ำเหล่านี้จะถูกใช้อย่างประหยัด และต้องดูแลไม่ให้เน่าเสีย 4. การกรองน้ำ ใช้เครื่องมือพื้นบ้านเช่น ถ่านไม้ ทราย หรือผ้า ในการกรองน้ำ น้ำที่กรองแล้วจะเก็บในหม้อดิน ซึ่งช่วยให้น้ำเย็นและสะอาดขึ้น ประวัติศาสตร์ของโรคห่าหรืออหิวาตกโรค 1. ยุคโบราณ เชื่อว่าอหิวาตกโรคมีมาตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์เนื่องจากในเอกสารทางประวัติศาสตร์ เช่น เอกสารของอินเดียและกรีกโบราณ มีการบันทึกโรคที่มีอาการคล้ายคลึงกับอหิวาตกโรค อย่างไรก็ตาม การระบุว่าโรคที่บันทึกในเอกสารโบราณนี้คืออหิวาตกโรคจริงหรือไม่นั้น ยังคงเป็นที่ถกเถียงในวงการวิชาการ เนื่องจากขาดหลักฐานที่ชัดเจน และเทคโนโลยีการวินิจฉัยที่ทันสมัยในสมัยนั้น 2. การระบาดครั้งใหญ่ มีการบันทึกการระบาดครั้งใหญ่หลายครั้งในประวัติศาสตร์โลก เช่น การระบาดในศตวรรษที่ 19 เริ่มต้นในอินเดีย แล้วแพร่กระจายไปยังเอเชีย ยุโรป และอเมริกา แม้ว่าโรคระบาดในอดีตอย่างโรคห่าจะแตกต่างจากโรคระบาดในยุคปัจจุบันอย่างโควิด -19 แต่บทเรียนสำคัญที่เราได้เรียนรู้คือ มาตรการป้องกันและควบคุมโรคนั้นสำคัญกว่าการรักษาและเยียวยาเสมอมา ในการจัดการศพผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 ในยุคปัจจุบัน ก็มีการกำหนดแนวทางปฏิบัติที่รัดกุมและปลอดภัย แม้โควิด -19 จะเป็นโรคทางเดินหายใจที่ติดต่อได้ง่าย แต่ศพของผู้เสียชีวิตที่ได้รับการจัดการอย่างถูกต้องโดยทีมแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญแล้ว จะไม่สามารถแพร่เชื้อได้อีก แนวทางปฏิบัติครอบคลุมตั้งแต่ การยืนยันสาเหตุการเสียชีวิต การแจ้งการตายและออกใบมรณบัตร แนวทางสำหรับผู้จัดงานศพและผู้ร่วมพิธี เช่น การจำกัดจำนวนคน การสวมหน้ากาก การรักษาระยะห่าง และการจัดสถานที่ให้มีการระบายอากาศที่ดี แนวทางสำหรับเจ้าหน้าที่เผาศพ โดยศพจะต้องถูกบรรจุ2ชั้น ห้ามเปิดถุงบรรจุศพ และการเผาศพควรทำในเตาเผาศพปลอดมลพิษแบบ2ห้องเผา ที่ควบคุมอุณหภูมิสูง ห้องเผาแรก 700-900 องศาเซลเซียส และห้องที่ 2 ไม่น้อยกว่า 1,000 องศาเซลเซียส เพื่อให้เชื้อโรคถูกทำลายอย่างสมบูรณ์ หลังจากเผาศพแล้ว เชื้อโรคจะถูกทำลายไปหมดแล้ว และสามารถเก็บกระดูกได้ตามปกติ จากอดีตจนถึงปัจจุบัน สังคมไทยได้ผ่านความท้าทายจากโรคระบาดมามากมาย จากความเชื่อเรื่องปีศาจสู่การค้นพบเชื้อโรค และการนำวิทยาศาสตร์มาใช้ในการควบคุมโรค สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นบทเรียนสำคัญที่ย้ำเตือนว่า การรับมือกับภัยพิบัติต้องอาศัยความรู้ ความร่วมมือ และการปรับตัวอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เราทุกคนสามารถก้าวผ่านวิกฤตการณ์ต่าง